ไปดูเรื่องของโมซาลาห์กันหน่อยค่ะ
ครับ
มีข่าวมาอีกแล้วค่ะ ว่าซาอุดิอาระเบียเตรียมส่งเงินก้อนโต พร้อมค่าจ้างระดับ
ครับ
หนึ่ง ล้าน โอ้รู้แล้วว่ารวย
ครับ
<laughs> แต่ทีนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไง
เอาใครอ่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเรามั่นใจหนักหนาถูกป่ะ เพราะว่าเอ้ย
เออ
เยอร์เกนคล็อปยังอยู่แฟนบอลลิเวอร์พูลก็รู้สึกว่ามั่นใจ
อืม
แต่ตอนนี้ตอนนี้บอกเลยเงียบมาก <laughs> นั่งอยู่ในกลางวงแฟนลิเวอร์พูลนี่คือนกบินผ่านแล้วได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บอย่างเงี้ยเลยนะ
เหรอ ไม่มั่นใจขนาดนั้นเลย
คือแต่ไม่หรอก อันนี้ก็คือเหมือนทางซาอุดิอาระเบียเขาก็กลับมาอีกรอบหนึ่งอย่าลืมว่าตอนนี้เขาต้องการ
อือฮึ
big name จริงๆ เพราะว่าสถานการณ์โดยในลีกเนาะอย่างที่เรารู้ว่าคนนั้นจะไม่อยู่คนนี้จะไปอะไรก็ว่าไป
ครับ
กลับมาอีกครั้งพร้อมกับ <laughs> พร้อมกับเงินนะคะ ก้อนโตค่ะ บอกว่าพร้อมที่จะเสนอเงินจำนวน สองร้อย ล้านยูโร แล้วก็แบบเหมือนก่อนหน้านี้อยากส่งเป็น สองร้อย ล้านละ แต่ว่ารอบรอบนี้มาอีก
อือฮึ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน
อืม
ทำไมลดลงอ่ะอยากได้ก็ต้องจ่ายเพิ่มสิ
โอ้โห นี่ราคามันเกินที่คาดหวังไว้แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
แต่แต่ใช่แต่คืออันเนี้ยเอาอติหัตไม่ยอมแพ้ก่อนหน้านี้เสนอมาแล้ว แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ มันก็เป็นข่าวลือนะว่ามาสองร้อย
อืม
ล้านถึงเปล่าจริงไม่รู้ ตอนรอบนี้มาอีกค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะคะ ให้ลิเวอร์พูลพิจารณา ค่าเหนื่อยให้ทายว่ายื่นให้เท่าไหร่ ล้านห้า
อื้อหือ
ต่อสัปดาห์คุณผู้ชม หนึ่งล้านห้าแสนปอนด์ต่อสัปดาห์
โหเท่ากับ ถ้าเอาเป็น Official นี่คือสูงกว่าเอ็มบัปเป้ในปัจจุบันนะ
โอ้โห ทะลุเพดานทะลุไปถึงดาวอังคาร ซึ่ง
โห
อนาคตของซาร่าตอนนี้โรมาโน่บอกว่าจะชัดเจนขึ้นหลังจากลิเวอร์พูลได้ผอ.กีฬา
อ่า
sport director เนาะแล้วก็ผู้จัดการทีมคนใหม่ว่าจะเป็นใคร
ครับ อืม
เพราะตอนนี้นักเตะก็แน่นอนอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่ว่าจะเป็นระดับ
อืม
senior เนาะฟันไดซาร่าอะไรเงี้ยเขาต้องรอดูว่าทิศทางมันจะเป็นยังไง
อืม
นะจะต่อสัญญาไหม แม้กระทั่งลิเวอร์พูลเองตอนนี้ก็ยังเชื่อว่ายังไม่ได้คุยเรื่องต่อสัญญากับนักเตะคนไหนเชื่อไหม
ครับ
อันนี้คิดเองนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอะป๊อปมันก็ต้องรอว่าเฮ้ยแล้วคนใหม่ ผู้จัดการทีมคนใหม่ทิศทางเขาเป็นยังไงถูกไหมคือ
ใช่ อารมณ์คล้ายๆแมนยูก่อนเซอร์จิมเนี่ย ทุกอย่างมันดูสุญญากาศมากเลย
เออ มันดูสุญญากาศอะตอนนี้มันคือสุญญากาศ
ยังไงต่อดี
ใช่
อืม
นะคะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันอ่ะส่วนมีคำถามมาทาง live chat พอดีเลยโซบอสไลน์นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เขาขอนิดนึงนะคะ รูปที่แชร์กันเนี่ยรู้สึกว่าเป็นรูปเก่านะคะ ที่โซโบจุ๊บมือสาวอยู่
อ๋อนะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นอ้าวแต่เนี่ยสื่อท้องถิ่น
เฮ้ย พอเขากลับมาผมก็พร้อมกับความ
ในประเทศเขา
เฮ้ย
<laughs> ในประเทศเขาสื่อฮังการี
เป็นอะไรฮะ เป็นอะไร
บอกว่าโซบอสไซเจ็บประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
โอ้โห
นี่เพิ่งหายกลับมาเจ็บอะไรอีก
เขาหายไปเอาหายไปรอบนึงแล้วเหรอ
เจ็บอะไรอีก ก็ก่อนหน้านี้หายไปเจ็บ แต่รอบนี้เห็นมีข่าวว่าเจ็บโคนขาหนีบไม่รู้จริงป่ะถ้าโคนขาหนีบจริงนี่เหมือนแบบเออน่าเป็นห่วงเหมือนก็คือตอนแรกอะผู้คนตกอกตกใจเพราะว่า
อือฮึ
เฮ้ยทำไมไม่มีชื่อมีมีข่าวลือมาว่าไม่ได้เดินทางไปกับลอนดอนกับกับทีมด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็มีข่าวมาว่าเอ้ยจริงๆไปก็ลือกันไปกันมาสรุปไม่มีชื่อเลยจริงๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีข่าวชาว
และส่งผลเลยนะ กลางสู้อาร์เซนอลไม่ได้เลยวันนั้น
แล้วน้องแบดลี่อ่ะแบดลี่วันนั้นเนาะไม่มีเพราะว่าคุณพ่อน้องเสีย
เออเนี่ยเห็นเขาส่งข้อความมาบอก
ใช่ก็
คุณพ่อเสียใช่ไหม
ก็โอ้แต่วันนั้นต้องบอกว่าก้าวขาผิดออกจากบ้านเลยค่ะ ทั้งทีมเลยนะมีคนบอกว่าให้พูดเรื่องโดนเตะลอดลอดลอดขาหน่อย
<laughs> มันแฉลบ
ก็นั่นแหละค่ะบอกเลยว่าแบบ ทั้งทีมเลยวันนั้นนะก้าวขาผิดออกจากบ้านไม่เล่นไม่ดีเลยสักคน
อืม ครับ
นะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูยืนยันอีกทีนะคะแต่อันนี้ยังเป็นทางด้านของสื่อฮังการีที่บอก ยังไม่รู้ว่าจริงๆโซบอสไลเจ็บอะไรและเจ็บแค่ไหนด้วยซ้ำยังไม่ได้มีความคืบหน้านะคะ
อืม
ก็บางข่าวก็บอกว่าเจ็บโคนขาหนีบบางข่าวบอกว่าเจ็บเอ่อ hamstring
ครับ
เจ็บ กล้ามเนื้อต้นขาก็ hamstring นะถูกไหม
อ่าด้านหลังอืม
นั่น สามใช่ซึ่งหูถ้าสี่นัดจริงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเกมช่วงนี้ก็แน่นมากนะ